สวัสดีนักเรียนระดับชั้นป .1 ทุกคนนะคะ ในชั่วโมงที่แล้วนะคะ นักเรียนได้ทำกิจกรรมการทดลอง เกี่ยวกับเรื่องสภาพแวดล้อม หรือบริเวณต่างๆของสิ่งมีชีวิต และนักเรียนเนี่ยก็ได้บันทึกผลการทดลองนะคะว่าสภาพแวดล้อมต่างๆเนี่ยเราสามารถพบเห็นสัตว์และพืชชนิดใดบ้าง แล้วบริเวณนั้นน่ะมันเป็นมีความสำคัญอย่างไรกับสัตว์และพืชชนิดนั้นใช่ไหมคะ ในวันนี้คุณครูมีตัวอย่างการดำรงชีวิตของสัตว์มาให้นักเรียนดูนะคะ อันนี้นะคะเป็นตัวอย่างการดำรงชีวิตของสัตว์ นักเรียนรู้จักสัตว์ชนิดนี้ไหมคะ มันคือกบนะคะ แล้วกบเนี่ยมันกำลังทำอะไรอยู่ มันกำลังยืนอยู่ใช่ไหมคะ อยู่บนอะไรอ่ะ อยู่บนต้นบัวนะคะ อันนี้เป็นลักษณะการดำรงชีวิตของสัตว์นะคะ พบว่ากบเนี่ยจะอาศัยอยู่บนใบบัวนะคะ เพื่ออะไร ก็เพื่อการหลบภัยนะคะ และนอกจากนี้การที่มันอยู่บนบัวนะคะ มันจะคอยดักจับปลาแล้วก็สัตว์น้ำชนิดเล็กๆเนี่ยเป็นอาหารด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนบอกคุณครูได้ไหมคะ ว่าบัวเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรกับกบเอ่ย เป็นแหล่งอะไรบ้าง เป็นแหล่งหลบภัย นอกจากเป็นแหล่งหลบภัยแล้วยังเป็นแหล่งอะไรได้อีก แหล่งอะไรคะแหล่งอาหารนะคะ ต่อมาไปดูตัวอย่างที่2กันดีกว่า นักเรียนรู้จักสัตว์ชนิดนี้ไหมคะ มันคืออะไรคะ มันคือหนูนะคะ เก่งมาก มันคือหนู แต่นักเรียนทราบไหมคะว่าหนูที่นักเรียนเห็นเนี่ย มันมีชีวิตอยู่ในนาค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะเรียกมันว่าหนูนา ส่วนหนูอีกชนิดหนึ่งเนี่ยที่นักเรียนเห็นตามบ้านเนี่ยเขาจะเรียกมันว่าหนูบ้านนะคะ อันนี้มันมีที่อยู่อาศัยแตกต่างกันนะ แต่วันนี้คุณครูนำหนูที่อยู่ในนาหรือหนูนาเนี่ยมาให้นักเรียนศึกษานะคะ หนูนาเนี่ยจะมีชีวิตอยู่ในนา มันนะคะจะขุดรูแล้วก็อาศัยอยู่ในรูเนี่ยที่อยู่ที่นานะคะ อาศัยอยู่ใต้ดินในช่วงเวลากลางวันนะคะ แต่พอเวลากลางคืนเนี่ยหนูนาเนี่ยจะออกจากรูนั้นค่ะ แล้วมากินพวกเมล็ดข้าวเป็นอาหารนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆลองคิดสิคะว่า ชาวนาเนี่ยจะชอบหนูนาไหมคะ ชอบไหม ไม่น่าชอบนะคะ เพราะว่ามันเนี่ยจะคอยกินพวกเมล็ดข้าวของชาวนานะคะ แล้วนักเรียนตอบคุณครูได้ไหมคะว่า ในนาเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรกับหนูนาคะ เป็นแหล่งอะไรให้กับหนูนาได้บ้าง ตอนกลางวันมันจะขุดรู มันจะอาศัยอยู่ในรูใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น เป็นแหล่งอะไรให้กับหนูนาคะ เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยนะคะ นอกจากเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยแล้ว นักเรียนคิดว่ายังเป็นแหล่งอะไรได้อีก มันต้องอาศัยอยู่ในรูเลยนะ มันต้องซ่อนตัว มันน่าจะเป็นแหล่งหลบภัยนะคะ แหล่งหลบภัยให้กับหนูนา และในตอนกลางคืนค่ะเด็กๆ มันก็จะออกมากินเมล็ดข้าวของชาวนาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นในนาก็เป็นแหล่งอาหารให้กับหนูนานั่นเองค่ะ สิ่งมีชีวิตที่นักเรียนเห็นนะคะนี่ก็คือปูนา ปูนานะคะ มันจะอาศัยอยู่ในนา เช่นเดียวกันกับหนูนาเลย ปูนาเนี่ยมันจะขุดรูอยู่ใต้ดินนะคะ แล้วมันก็จะพาตัวเองเนี่ยไปบริเวณที่มันมีน้ำขังอยู่ในนา เพื่อกินเมล็ดข้าวที่กำลังจะเติบโตนะคะ เพราะฉะนั้นในนาเป็นแหล่งอะไรให้กับปูนาได้บ้างคะ เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยและเป็นแหล่งอาหารให้กับปูนานะคะ ทีนี้ค่ะ คุณครูจะพานักเรียนนะคะ มารู้จักปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของพืชและสัตว์ ปัจจัยก็คือสิ่งที่จำเป็นนะคะ ต่อการดำรงชีวิตของทางพืชและสัตว์เนี่ยว่าเขามีอะไรกันบ้าง ในการที่พืชและสัตว์เนี่ยเขาดำรงชีวิตอยู่ในสภาพบริเวณใดสภาพบริเวณหนึ่งนะคะ มันจะต้องมีสิ่งเหล่านี้ให้กับสิ่งมีชีวิตให้กับทั้งพืชและสัตว์นะคะ เพราะถ้าสภาพบริเวณที่เขาอยู่เนี่ยมันไม่มีสิ่งเหล่านี้นะคะ มันก็จะไม่สามารถทำให้สิ่งมีชีวิตนั้นน่ะดำรงชีวิตอยู่ได้ ปัจจัยที่1นะคะที่พืชและสัตว์เนี่ยต้องการเลยก็คืออาหารนะคะ ปัจจัยที่2ก็คือน้ำ และปัจจัยที่3ก็คืออากาศ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูแต่ละปัจจัยนะคะว่ามีความสำคัญอย่างไรต่อสิ่งมีชีวิตบ้าง สัตว์นะคะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ต้องการอาหารน้ำแล้วก็อากาศเพื่อใช้ในการดำรงชีวิตเหมือนกับคนเราเลยค่ะ อาหารนะคะ สัตว์ต่างๆเนี่ยต้องกินอาหารเพื่อให้ร่างกายเจริญเติบโต แล้วก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ สัตว์ชนิดต่างๆเนี่ยก็จะกินอาหารที่แตกต่างกันไป สัตว์บางชนิดอาจจะกินพืชเป็นอาหาร อย่างเช่นวัว ม้าลาย อย่างนี้นะคะ จะกินพวกหญ้าเป็นอาหารใช่ไหมคะ ส่วนสัตว์บางชนิดเนี่ยก็กินเนื้อสัตว์ด้วยกันเป็นอาหาร ก็อย่างเช่นวัว สิงโต และสัตว์บางชนิดเนี่ยก็กินได้ทั้งพืชแล้วก็สัตว์เป็นอาหารนะคะ ถ้าสัตว์ชนิดต่างๆ ที่อาศัยหรือดำรงชีวิตอยู่ในสภาพแวดล้อมนั้น มันไม่มีอาหาร และถ้าสัตว์เนี่ยขาดอาหารเป็นเวลานานนะคะ ก็จะทำให้ทำไมได้ ก็จะทำให้ตายลงไปได้นะคะ ต่อมาเรามาดูปัจจัยที่2กันบ้างนะคะ ปัจจัยที่2นะคะก็คือน้ำ สัตว์และพืชนะคะจะต้องการน้ำเพื่อใช้ในการดำรงชีวิต เพื่อทำให้ร่างกายเนี่ยมันทำงานได้ปกติ เนื่องจากว่าร่างกายของสัตว์เนี่ย ประกอบไปด้วยน้ำเป็นส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็นอกจากนี้น้ำเนี่ยก็ยังเป็นส่วนที่ทำให้พืชเนี่ยมันมีการ กระบวนการสังเคราะห์แสงหรือสร้างอาหารนั่นเองนะคะ ถ้าพืชและสัตว์เนี่ยขาดน้ำก็จะทำให้สิ่งมีชีวิตนั้นตายลงได้นะคะ ต่อมาเรามาดูปัจจัยที่3กันบ้างนะคะ ก็คืออากาศนั่นเอง สัตว์ทุกชนิดต้องการอากาศในการหายใจค่ะเด็กๆ เพื่อให้ดำรงชีวิตอยู่ได้ เพราะ ในอากาศนะคะ ก็จะมีแก๊สที่สำคัญเลย ก็คือแก๊สออกซิเจนค่ะ ที่อยู่ในอากาศ มันมีความจำเป็นอย่างไรต่อสัตว์คะ สัตว์เนี่ยจะใช้แก๊สออกซิเจนในการหายใจนะคะ ส่วนสัตว์ที่อยู่อาศัยอยู่ในน้ำเนี่ย มันก็มีออกซิเจนในน้ำเพื่อใช้ในการหายใจได้เหมือนกันนะคะ อันนี้เรามาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าปัจจัยที่พืชใช้ในการดำรงชีวิต สิ่งที่จำเป็นต่อพืชและสัตว์ในการดำรงชีวิตอยู่ในบริเวณนั้นๆนะคะ มันจะต้องมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างคะ มีอาหาร มีน้ำ มี อากาศนะคะ ซึ่งถ้าในสภาพแวดล้อมนั้นๆ มีปัจจัยเหล่านี้ก็จะทำให้สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นน่ะ เขาทำไมคะ เขาดำรงชีวิตอยู่ได้ แล้วก็เป็นแหล่งที่เหมาะสมไหมคะ ที่เขาจะอยู่ ก็เป็นสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อสัตว์ชนิดนั้นๆนะคะ ส่วนถ้าสมมุติว่าสภาพบริเวณที่สัตว์อาศัยอยู่ ไม่มีสิ่งที่จำเป็นต่อเขาเลย สภาพแวดล้อมนั้นมันเหมาะสมไหมคะ ก็ไม่เหมาะสมใช่ไหมคะ อย่างเช่นภาพนี้นะคะ เป็นสถานที่ที่เป็นบริเวณทุ่งหญ้า นักเรียนคิดว่าสภาพแวดล้อมเนี้ยมันเหมาะสมกับสัตว์ชนิดใดคะ กินพืชเป็นอาหาร กินสัตว์เป็นอาหาร สัตว์ชนิดใดคะ ก็ต้องเหมาะสมกับสัตว์ที่กินพืชเป็นอาหาร เพราะฉะนั้นหนูก็จะพบเห็นสัตว์ที่กินพืชอาหารในบริเวณนี้ถูกต้องไหมคะ แต่ถ้าในบริเวณนี้เป็นทุ่งหญ้าใช่ไหมคะ มีสัตว์ที่กินสัตว์เป็นอาหารเนี่ย กินสัตว์ชนิดอื่นเป็นอาหารเนี่ย มันจะสามารถอยู่ได้ไหมคะ ก็ไม่สามารถอยู่ได้เพราะไม่มีอะไรให้กับมัน ไม่มีอาหารให้กับมัน สภาพแวดล้อมนี้จึงทำไมคะ ไม่เหมาะสมสำหรับสัตว์ที่กินสัตว์ด้วยกันเป็นอาหารนะคะ ก็จะทำให้สัตว์ชนิดนั้นน่ะมันทำไมได้อะมันตายลงได้นะคะ เนื่องจากว่าไม่มีอาหารให้มันกินแล้วเราก็เคยศึกษากันมาแล้วว่าสภาพแวดล้อมต่างๆเนี่ยก็สามารถมีความสำคัญกับสัตว์ชนิดนั้นๆได้ นอกจากเป็นแหล่งอาหารแล้วยังเป็นแหล่งที่อยู่อาศัย แล้วก็เป็นแหล่งหลบภัยให้กับสัตว์ชนิดนั้นๆ และนอกจากนี้ก็ยังสามารถเป็นแหล่งสืบพันธุ์และเลี้ยงดูลูกอ่อนให้กับสิ่งมีชีวิตให้กับสัตว์ชนิดต่างๆนะคะ ทีนี้คุณครูอยากจะถามนักเรียนว่าหากสภาพแวดล้อมที่พืชและสัตว์อาศัยอยู่ในนั้นนะคะ มันถูกเปลี่ยนแปลงไปล่ะคะ จะส่งผลต่อพืชและสัตว์ที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นหรือไม่ ยกตัวอย่างเช่นสัตว์น้ำที่เคยอาศัยอยู่บริเวณแหล่งน้ำนี้นะคะ แต่เมื่อเวลาผ่านไปแหล่งน้ำนี้กลายเป็นแบบนี้ค่ะเด็กๆ กลายเป็นแหล่งน้ำที่มีเศษอาหาร มีพวกอาหารชนิดต่างๆนะคะ ลอยอยู่ในน้ำ นักเรียนคิดว่าจากสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ย มันมีผลต่อสัตว์ที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นๆไหมคะ แน่นอนค่ะเด็กๆ ว่ามันจะต้องส่งผลกระทบต่อชีวิตของสัตว์ที่อาศัยอยู่บริเวณนี้แน่นอนนะคะ ซึ่งการกระทำที่ทำให้สภาพแวดล้อมนั้นน่ะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ก็แบ่งออกเป็น2สาเหตุด้วยกัน เราจะแบ่งเป็นการกระทำที่เกิดขึ้นจากภัยพิบัติธรรมชาติ แล้วก็การกระทำที่เกิดขึ้นโดยมนุษย์เป็นผู้กระทำนะคะ ภัยพิบัติทางธรรมชาติก็อย่างเช่นพวกการเกิดภูเขาไฟระเบิด การเกิดไฟป่า เกิดจากสภาพความแห้งแล้ง หรืออาจจะเกิดจากน้ำป่าไหลหลากนะคะ พวกนี้เป็นภัยพิบัติธรรมชาติต่างๆ ที่จะทำให้สภาพแวดล้อมนั้นน่ะเปลี่ยนแปลงไปได้ นอกจากสาเหตุมาจากภัยพิบัติทางธรรมชาติแล้วนะ เรามาดูการกระทำที่มนุษย์เป็นผู้กระทำกันบ้าง การกระทำที่ทำให้สภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย ก็อย่างเช่น มนุษย์ไปตัดไม้ทำลายป่านะคะ แล้วก็ทิ้งขยะลงในแม่น้ำ แล้วก็การไปล่าสัตว์ในสถานที่ที่มันอาศัยอยู่ แล้วก็อาจจะเป็นเพราะมีการขยายตัวของชุมชนหรือของเมืองนะคะ อาจจะไปทำให้สภาพแวดล้อมนั้นน่ะมันสูญหายไป สิ่งมีชีวิตเนี่ยก็อาจจะหายแล้วก็ล้มตายไปได้นะคะ อันนี้นะคะก็เป็นสาเหตุที่ทำให้สภาพบริเวณต่างๆของสิ่งมีชีวิตนั้นน่ะมันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ และเมื่อเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนี่ยมันแน่นอนค่ะเด็กๆ มันก็จะส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นแน่ๆ เดี๋ยวชั่วโมงหน้านะคะ เราจะได้มาศึกษาเกี่ยวกับสาเหตุที่ทำให้สภาพแวดล้อมนั้นน่ะเปลี่ยนแปลงไป ทั้งในเรื่องของภัยพิบัติธรรมชาติ แล้วก็ทั้งในเรื่องของการกระทำของมนุษย์นะคะแล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ